กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรถต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมกะมีแนวมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง เป็นเมนูแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง แล้วก็ใส่บวบพร้อม แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง มาครับ พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกผู้ทุกคนก็มา มากินแกงหน่อไม้นำบ่าวเหลิมพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับข้าวเหนียว นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆเลย บ่าวเหลิมก็บ่ได้กินโดนแล้วครับ บ่เรื่องไข่มดแดงก็ได้ แต่สิลองชิมดูก่อน รสชาติเป็นแนวใด พี่น้อง สั่งมานัวคักนัวแน่แท้ ถืกใจบ่าวเหลิมหลาย ผักแกล้มก็บ่มีดอกมื้อนี้ก็ได้ บ่ต้องเว้าหลายแล้ว จวดพี่น้อง นัวพี่น้อง นัวอย่างคักเลย ใส่ผักกะแยงพร้อม คัก แซ่บหลายพี่น้องครับ บ่ได้กินโดนเกือน บ่าวเหลิมก็ได้ จะเป็นคัก สดร้อนๆหอมผักกะแยงพร้อมกันเด้พี่น้อง ใส่เห็ดพร้อม พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง แซ่บหลายครับพี่น้องครับ บ่าวเหลิมก็บ่ได้กินโดนคือกันครับพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ ก็เช่นเดิมเช่นเคยได้อครับพี่น้องครับบ่าวเหลิมก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกันก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามื้อนี้ กินบ่เบิด เว้าบ่ม่วน กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม